แผนภาพแนวคิดการทำงานของระบบนะครับ มีทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง Checkpoint ขั้นตอนที่ สอง Web Server ขั้นตอนที่ สาม Client Dashboard ซึ่งขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ เป็น Python Server สำหรับเรียกไฟล์วิดีโอจาก ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งบริเวณจุดเช็คชื่อ โดยใช้ OpenCV นำมาผ่าน loop while เพื่อแสดงวิดีโอในรูปแบบ frame by frame นะครับ เพื่อตรวจจับใบหน้าโดยใช้กระบวนการ Face Detection นะครับ ซึ่งจะทำการค้นหาใบหน้าของบุคคลและทำประมวลผลภาพใบหน้าเพื่อให้ได้ภาพที่ตรวจจับได้ง่ายต่อการจำแนกนะครับ จากนั้นจะทำขั้นขั้นตอนกระบวนการ Face Recognition นะครับ ซึ่งจะวิเคราะห์ใบหน้าที่ตรวจจับได้ว่าตรงกันกับใบหน้าในฐานข้อมูลภาพหรือไม่นะครับ ถ้าตรงนะครับ ก็จะเก็บและแคปภาพนั้นไปเก็บยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ต่อไปนะครับ ส่วนที่ สอง นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นส่วนที่จัดเก็บข้อมูลทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลใน Database นะครับ ประกอบไปด้วย สอง ตารางนะครับ ตารางที่ หนึ่ง Member นะครับ ไว้สำหรับเก็บข้อมูลนักเรียนนะครับ ตารางที่ สอง นะครับ Check in สำหรับเก็บข้อมูลวันเวลาที่นักเรียนเช็คชื่อนะครับ ส่วนที่ สาม นะครับ Client Dashboard นะครับ เป็นส่วน User Interface สำหรับรายงานผลเก็บข้อมูลวันเวลาที่เช็คชื่อนะครับ จะทำหน้าที่ร้องขอไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อเรียกข้อมูลจาก Database แล้วนำมาแสดงผลในเว็บเบราว์เซอร์ต่อไปครับ